ครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องเด่นวาไรตี้ก็จะพา เพื่อนๆมา เที่ยวกินกาแฟนะครับ <laughs> วันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้วันหยุด ก็ หลังจากทำภารกิจในบ้านเสร็จก็ออกมาหากินกาแฟเนาะ วันนี้ก็มาแถวสันกำแพงไม่ถึงสันกำแพงครับออกจากตัวเมืองเชียงใหม่มาแป๊บเดียวเองครับ ปักหมุดมาเลยครับร้าน Rice Life Cafe นะครับชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
คุณมาถึงแล้ว
มึงมาถึงแล้ว ทำไมพูดฮะ คุณเหรอ
คุณมาหนึ่งแล้ว
เนี่ยครับ ก็คุณสิริเขาก็บอกมาเลยนะครับ <laughs> เนี่ยครับก็เป็น เขาก็ นำไม้เนาะเป็นไม้สัก ทั้งไม้เก่าส่วนมากเป็นไม้เก่าครับก็มาทำใหม่ ก็มาตกแต่งก็สวยงามครับก็เป็นแบบไทยๆครับเป็นแบบไทยๆ แล้วก็มีห้องแอร์แล้วก็มีข้างนอก ส่วนนู้นก็จะเป็น รีสอร์ท แต่ยังไม่เปิดเห็นว่าจะเปิดปีหน้าครับ ส่วนร้านกาแฟเนี่ยก็เปิดมาได้7 ปีแล้วสอบถามครับ ก็ สั่งอเมริกาโน่น้ำผึ้งครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของข้างนอกร้านนะครับก็ถ้ามาช่วงหน้าหนาวคงจะดีครับ ก็คงจะดีก็แนะนำมาเลยครับก็มีนาข้าวแล้วก็มีลมโชยตลอดครับลมเย็นสบายครับมีหนังสือ อะไรให้อ่านเยอะเลยครับ อันนี้เป็นหนังสือในหลวงครับ <laughs> พระบรมราโชวาทของพระราชานะครับ ในร้านก็ตกแต่งครับก็ส่วนมากเป็นของเก่าของเก่าก็มีของเก่าก็เยอะ ฮะ
หนึ่งค่ะลงบันไดเลย
มีไวน์ด้วยนะครับก็มีพวก
อากาศดีเนาะที่เนี่ย
ที่ลมโชยตลอด ขาวไวน์นะครับก็จะมา มันมีรีสอร์ทอะไรครับ กินชิวๆอันนี้สอบถาม
รีสอร์ทน่าจะเปิดปีหน้าค่ะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ อ๋อตรงนี้เปิดมานานหรือยังคะ ตรงนี้เปิดเฉพาะ coffee shop มาประมาณ ตอนนี้จะเข้าปีที่7ค่ะ
ครับ ในร้านก็มีหลายอย่างนะครับมีทั้ง ขนมหวานนะครับไอติมครับ เค้กนะครับ อันนี้ก็เป็น ของประดับภายในร้านเนาะก็เป็นอันนี้เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าครับ เป็นของใช้เก่าๆคลาสสิกนะครับ <laughs> หลายๆอย่างครับภายในร้านเนี่ยเพลินเพลิดเพลินครับค่อยๆนั่งเดินชมไปนี่ก็เป็นกาแฟครับอเมริกาโน่น้ำผึ้งก็ชิมแล้วก็รสชาติ ก็ ดีเลยครับ อร่อยเข้มแล้วก็หอมครับหอม คั่วกลาง เดี๋ยวนะ คั่วกลางเข้ม เห็นเขาบอกงั้นนะครับ อันนี้ก็พอได้กาแฟแล้วก็ เดินออกมาข้างนอกร้านครับมาหานั่งตรงชายน้ำที่เขา ตกแต่งไว้นะครับ เนี่ยครับก็ บรรยากาศดีครับเหมาะสำหรับครอบครัวนะ มาพักผ่อนกันนะครับ ช่วง หน้าหนาวคนคงจะเยอะครับคงจะเยอะ ได้บรรยากาศเนี่ยครับก็นั่งมุมใครมุมมัน <laughs> ครับ นี่ผมก็มานั่ง เล่นริมตรงน้ำนะครับ ก็ลมโกกตลอดครับเย็นสบาย อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ ก็เย็นสบายครับ มีลม นะก็นั่งเพลิดเพลิน ดื่มด่ำที่ร้านนี่ร่วม2 ชั่วโมงครับ <laughs> ครับ เขาเปิดแต่กาแฟนะครับ ขายแต่กาแฟมา7 ปีครับ 7 ปีแล้วแต่ ปีหน้านี้จะเปิดในส่วนของรีสอร์ทด้วยครับก็คงประมาณว่าเต็มรูปแบบครับก็แนะนำเพื่อนๆครับปักหมุดมาเลยครับ Rice Life Cafe นะครับ คงจะมีพวก รับประทานอาหารด้วยครับ คงมีจำหน่ายแน่นอนครับเป็นร้านอาหาร ครับ <laughs> ก็นั่งตรงนี้สักพักหนึ่งครับ นั่งเล่นเพลิน ลมช่วยตลอดฮะ <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนมา ร้านกาแฟใกล้ๆเมืองเชียงใหม่นะครับก็ได้รับความเพลิดเพลินก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ